ยอดนะเดี๋ยวผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะบัญชีคุณดารารัตน์แซ่เอียบนะฮะธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนจันทร์หมายเลขบัญชีนะครับ
ครับ ครับ
715-2-55912-1 อันนี้ถูกต้องเป็นบัญชีล่าสุดนะฮะ
ครับถูกต้องครับผมอันนี้ถูกต้องเลยของคุณแม่โดยตรงก็
เอาละ ครับ
ครับ
ขอ
ครับ
กำลังใจนะครับท่านผู้ชมรายการของ Komchadluek tv ทุกท่านเลยก็ช่วยส่งแรงใจให้น้องก่อนเพราะตอนนี้คุณหมอบอกว่าน้องเนี่ยยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
เอาละครับเอาใจช่วย
แล้วก็อย่าส่งกำลังใจให้น้องกันด้วยนะครับ
ครับเอาละฮะขอบคุณมากครับคุณยอดครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทางรายการเป็นอย่างสูงครับไว้
เดี๋ ยวพบกันใหม่วันจันทร์นะครับ
พบกันใหม่ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
มากฮะ
ครับก็ท่านผู้ชมก็ต้องระวังนะคุณสุชาติก็คือว่ามีบุคคลแอบอ้างเยอะนะสมมติมีการโพสต์ขอความช่วยเหลือต่างๆในเรื่องของเรื่องเงินเรื่องทองโอนเข้าบัญชี
ครับ ครับ ครับ
บางคนก็เนี่ยอาศัยแบบตรงเนี้ยเอาเลขบัญชีของตัวเองโพสต์เข้าไปใน
ครับ
Facebook ซึ่ง
แต่ว่าก่อนหน้านี้ฮะคุณเสกชัยก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบดูซิว่าบัญชีที่ใช้ชื่ออันนี้ผมยังไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันแต่ว่ามีการแชร์กันไปแล้วนะในสังคมออนไลน์นะหมายเลขบัญชีหลายหลายธนาคารด้วยกัน
ครับ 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 ครับ
เอ๊ะตกลงว่าเงินตัวนี้ เราสามารถที่จะเอามาได้ไหมเพราะว่า มันเหมือนคนไทยอ่ะ
คือคนที่จะ
แบบ อยากช่วยเหลือกันมาก
โอนเงินเข้าในบัญชีที่ให้ความช่วยเหลือต่างๆน่าจะโทรศัพท์ไปเช็คให้ชัดเจนก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่เลขบัญชีนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องหรือบัญชีเป็นบัญชีที่มีการแอบอ้างมาน่าจะตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะฮะ
ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะแต่ไม่เป็นไรอาจจะเป็นความหวังดีหรือว่าอาจจะมีการแชร์กันไปนี่บอกว่าเอาเข้าบัญชีฉันก็เดี๋ยวจะอาจจะไปช่วยก็ได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายของน้องเขาสูงทีเดียวฮะท่านผู้ชมช่วยๆกันหน่อยเพราะว่าอายุแค่10
ครับ ครับ
เดือนนะแค่10 เดือนเองนะอ้าวนี่เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจออยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมไปดูสภาพการจราจรกันบ้างถนนสุทธิสารนะฮะกับคุณวิสิทธิ์ชวนพิพัฒน์พงศ์ผู้สื่อข่าว สำนักข่าวเนชั่นประจำอยู่กองปราบปรามฮะสวัสดีครับคุณวิสิทธิ์ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับตอนนี้อยู่บริเวณจุดไหนครับ
ครับผม
ตอนนี้อยู่จุดแยกสุทธิสารใช่ไหมฮะ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณสี่แยกสุทธิสารนะครับช่วง
ครับ
ครับ
ของถนนวิภาวดีรังสิตครับผม
เชิญครับสภาพการจราจรเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ จากที่เห็นนะครับ ตรงช่วงสี่แยกเนี่ยรถจะค่อนข้างหนาแน่น ในช่วงที่จากสี่แยกสุทธิสารเนี่ย มุ่งหน้าไปทางถนนรัชดาภิเษกนะครับ
ครับ
ครับ ส่วนทางที่มาจากบางซื่อทางสะพานควายเนี่ย มาทาง ถนนสุทธิสารวินิจฉัยเนี่ยก็มีรถสะสมหนาแน่นอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เป็นเส้นตรงส่วนเส้นวิภาวดีรังสิตทั้งขาออกและขาเข้าตอนนี้ก็คล่องตัวนะครับ
ครับ
ครับแต่มีดูแล้วบริเวณจุดนั้นนะมีจุดไหนที่ต้องหลีกเลี่ยงไหมครับในช่วงเย็นหลังจากนี้ตอนนี้ 5:18 น.
อ๋อครับช่วงถนนสุทธิสารวินิจฉัยตลอดไปจนไปทะลุถนนรัชดาเนี่ยก็คือรถหนาแน่นเคลื่อนตัวช้ามากนะครับ
อืม
ก็มีรถสะสมอยู่พอสมควรแต่ว่ามันก็เป็นเส้นทางที่ ถ้าจะหลีกเลี่ยงนี่อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเป็นช่วงขาเข้าเมืองนะครับ
ปกติแล้วคุณวิสิตเนี่ยต้องใช้บริการแถวๆนั้นมันรถจราจรเนี่ยจะหนาแน่นช่วงประมาณสักกี่โมงฮะ
ตั้งแต่ช่วงนี้แหละครับผมเริ่มหนาแน่นไปจนถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งได้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือต้องหลีกเลี่ยงในช่วงประมาณนี้นะฮะเอาละขอบคุณมากครับคุณวิสิตครับ
แต่ว่า ถ้า
เชิญครับ
จำเป็นต้อง ถือว่าเป็นเส้นทางที่ลัดจากวิภาวดีเนี่ยไปทาง รัชดาได้แล้วก็ไปออกได้อีกหลายที่นะครับในถนนเส้นนี้เพียงแต่ว่ารถยนต์จะหนาแน่นเป็นพิเศษครับผม
ครับแล้วขอบคุณมากครับคุณวิสิตครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
นะฮะก็แยกสุทธิสารฝั่งถนนวิภาวดีเขาบอกว่าถนนวิภาวดีถนนพหลโยธินเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าถนนที่มี การจราจรหนาแน่นมากเลยนะติด10 อันดับเลยนะกองบังคับการตำรวจจราจรเขาไปสำรวจนะฮะท่านผู้ชมเขาบอกว่า
ครับ
มีถนนที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการจราจรติดหนักที่สุดทั้งหมด10 เส้นทางด้วยกันคุณเสกชัยอันนี้ไปต้องเลี่ยงเลยนะถนนลาดพร้าวพระราม 4สุขุมวิทพหลโยธิน ราชดำเนินกลางรามคำแหงวิภาวดีรัชดาภิเษกเพชรบุรีและสาทรเหนือ10 เส้นทางนะคุณเสกชัยผมไม่ไปแน่
ครับ 10เส้นทางก็เป็นแหล่งส่วนใหญ่คือจะเป็นแหล่งธุรกิจใช่ไหมฮะแหล่งธุรกิจแหล่งที่มีคนทั้งโรงเรียนทั้งบริษัทห้างร้านตั้งอยู่เป็นจำนวนมากครับ
ครับ ครับ แต่ว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ปัญหาการจราจรบนถนน10 เส้นทางเนี่ย มันเกิดปัญหามากก็เพราะว่าหนึ่งคือรถเสีย
ครับ
อุบัติเหตุแล้วก็มีการก่อสร้างโครงการต่างๆที่กำลังก่อสร้างนี่นะฮะแต่ก็มีการสำรวจนะคุณเสกชัยเขาเปรียบเทียบปี 2555 กับปี 2554 รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรคนนี้ต้องบอกว่าฮอตมากรับผิดชอบงานจราจรเขาบอกว่าแบ่งเป็นช่วงเวลาเร่งด่วน2ช่วงด้วยกันคือช่วงเช้าตั้งแต่ตี 5:30ไปแล้วฮะไปจนถึงนู่น 8:30 นบนถนน26สาย30จุดที่มีปัญหาเรื่องของการจราจร แต่ว่าช่วงเร่งด่วนตอนเย็น ก็ตั้งแต่บ่าย 3:30 ไปจนถึง 3 ทุ่มอันนี้อยู่บนถนน29สายมี30จุดด้วยกันแต่ว่าต่อไปนี้ท่านผู้ชมอย่ากลัวนะ ถ้าตำรวจไม่คุยซะก่อน
ครับ
เขาบอกว่าจะยกระดับบกจร นะคือมีการสั่งการมีติดตั้งกล้องทีวีของกทมทั้งหมดเนี่ยเอามาเชื่อมโยงพอเชื่อมโยงเสร็จตำรวจพื้นที่ข้างล่างก็จะรู้เลยว่า ด้านบน รถหนาแน่นข้างล่างเตรียมระบาย
ครับ
ไหวไหมเนี่ย
คงยากนะคุณสุชาติ เพราะว่าบ้านเราตอนนี้คือรถมีจำนวนมากกว่าถนนที่วิ่งอยู่นะฮะแล้วไม่ว่าจะเส้นทางหลัก10เส้นทางที่คุณสุชาติบอกนะการจราจรติดขัดเส้นทางรองหรือเส้นทางอื่นก็เดี๋ยวนี้ก็ติดเกือบตลอดเวลาเหมือนกันนะ
ครับ
รถเยอะมากที่วิ่งอยู่ขณะนี้การจราจรกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแก้ไขยาก
ครับ ฮะ ครับแก้ไขยาก
แก้ไขยากจริงๆถ้าหากว่าควบคุมปริมาณรถไม่ได้
เอา ไม่คุณเสกชัยคุณดูถูกว่าที่ผู้ว่ากทมคนใหม่ป่ะ
ครับ ครับ
ผู้ว่า ปัญหาการจราจร โอ้ผู้ว่ากทมคนใหม่ปัญหาจราจรครั้งที่แล้วคุณเสกชัยเสียงชาวบ้านจำได้ไหมฮะอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ
ปัญหาการจราจร
ครับ
บอกโอ้โหทุกคนเลยติดขัดติดขัดอย่างหนักนะฮะแต่วันนี้ประมาณสัก8 โมงกว่าๆ8 โมงครึ่งนะฮะฝั่งธน ถนนสุขสวัสดิ์นะคุณเสกชัย ติดไหมนะคุณเราติดไหม
ติด
ปกติจะติดใช่ไหมแต่รถเมล์วิ่งคล่องมากเลยปรากฏว่าชนป้ายโครมป้ายรถเมล์นะ แสดงว่าต้องใช้ความเร็วถูกไหมฮะ
ครับ ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะถ้ารถว่างก็ใช้ความเร็วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกเหมือนกัน
เขาบอกว่าที่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าตรงนี้บริเวณนี้ เลยบางปะ แยกสุขสวัสดิ์นิดนึงแล้วก็จะประมาณสัก2ป้ายรถเมล์จะถึงตรงบางประกอบ
ครับ
รถเมล์วิ่งไม่เร็วหรอกคุณเสกชัยคันหนึ่งอยู่ด้านหน้า คันนี้จะวิ่งเข้ามาปุ๊บแซงหน้าเพื่อที่จะเอาผู้โดยสาร ส่งผู้โดยสารปรากฏว่าไอ้ประตูด้านหน้าเนี่ยไปเกี่ยวโครมเข้าไปตรงที่ศาลาผู้โดยสารไม่พอใจถอยออกมาเท่านั้นนะฮะไอ้ประตูที่มันไปเกี่ยวเนี่ย ดึงไอ้นั่นออกมาเลย
ครับ
ดึงไอ้ศาลาที่ผู้โดยสารนะ โครมเท่านั้นแหละคนแตกฮือหนีแบบกันโอลหม่านเลยอะ
ครับ
เจ็บแค่คนเดียวโชคดีท่านผู้ชมจบเจ็บแค่คนเดียวเองนะ
ครับ
นี่ถ้าสมมุติหลังคาพังขึ้นมานะแล้วคนอยู่ตรงนั้นนะ นึกภาพไม่ออกเลยจราจรมันติดขัดแต่รถเมล์ไม่รู้ไปทำท่าไหน
ครับ
หลังคาพังลงมาสักขนาดนั้น
ขอย้ำเลขบัญชีครั้งหนึ่งคุณสุชาติเลขบัญชีของน้อง
<laughs> ครับ
ออมสินที่ถูกน้ำร้อนลวกแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระขณะนี้นะอย่างที่คุณยอดรายงานเมื่อสักครู่นะครับคือเลขบัญชีของธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนจันทร์ครับหมายเลขบัญชีนะครับ715-2-55912-1นะครับชื่อบัญชีคุณดารารัตน์แซ่เอียบนะครับคุณดารารัตน์แซ่เอียบนะครับอยู่ที่หน้าจอของท่านผู้ชมที่โชว์อยู่ขณะนี้นะก็สามารถบริจาคเงินไปช่วยเหลือได้คือตรงนี้เป็นเลขบัญชีจริงมันเลขบัญชีที่ของคุณแม่จริงๆ
ครับ ครับ ถ้าท่านผู้ชมจำไม่ได้นะจำไม่ได้โทรมาที่โต๊ะข่าวอาชญากรรมนะครับ24
ครับ
ชั่วโมงนะครับ24 ชั่วโมงเลยนะหมายเลขบัญชีนี้เดี๋ยวจะติดไว้ที่โต๊ะเลยนะ023383636 ถึง 7 2 เบอร์เราจะประสานกับทางคุณทั้งคุณยอดทั้งคุณบินเนี่ยนะถ้าหากว่าจำไม่ได้หมายเลขไม่ได้อย่าโอนเข้าบัญชีผมนะผมไม่บอกบัญชีหรอก
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ส่วนคดีฆาตกรรมที่จรัญสนิทวงศ์40นะท่านผู้ชมติดตามรายละเอียดทั้งหมดนะครับกับสายตรวจระวังภัย2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม
ครับ
คุณเสกชัยกับผมยังอยู่กับท่านผู้ชมเหมือนเคยนะฮะแต่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
ครับ
ในช่วง2 ทุ่มนี้จะเป็นสรุปรายงานข่าว เหมือนกับชาวบ้านอะนะที่เกี่ยวเนื่องแล้วก็การเตือนภัยหรือว่าท่านผู้ชมบอกช่วงนี้ไม่เหมาะกับการที่จะไม่มีเวลาที่จะมาร้องทุกข์ไปเลยนะครับสายตรวจระวังภัยเจอกัน
ครับ ครับ
Komchadluek tv นะฮะ
ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมที่ชมรายการไม่ได้โทรเข้ามารายการไม่ได้โทรมาเรื่องร้องเรียนปัญหาต่างๆก็สามารถโทรไปที่โต๊ะข่าวอาชญากรรมได้นะครับที่หมายเลข 02 338 3636-7 นะครับทีมข่าวจะรับเรื่องไว้แล้วก็อาจจะต้องขอเบอร์ท่านผู้ชมที่โทรมาร้องเรียนหน่อยแต่ว่าอาจจะมีการปกปิดถ้าหากว่าเรื่องไหนที่คิดว่าเป็นอันตรายต่อตัวเองก็จะมีการปกปิดรายชื่อปกปิดแหล่งข้อมูลอยู่แล้ว
ครับ ไม่ชิดอันนี้ไม่ชิดแน่นะครับ
แต่อาจจะมีการขอประสานขอข้อมูลนิดนึงแล้วก็ขอหมายเลขโทรศัพท์เผื่อวันจันทร์ถึงวันพุธ
ครับ
ทางทีมงานจะโทรไปให้ร้องเรียนเข้ามาในรายการแล้วก็ในรายการอาจจะมีการโทรประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มีการพูดคุยกันเลย
ครับ เอาละฮะสาย
ว่าต้องการแก้ไขปัญหาแบบไหนนะครับ
ครับ ครับโรงพักระวังภัยวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมพบกับชีวิตของครูตำรวจข้างถนนนะครับเขาบอกมีชีวิตที่น่าสนใจทีเดียว10 กว่าปีย้ายจากโรงพักปทุมวันไปอยู่ที่บางซื่อจิตใจก็ยังเป็นจิตอาสาอยู่เหมือนเดิมอะชีวิตของครูคนนี้น่าสนใจทีเดียวโรงพักระวังภัยวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณเสกชัยผมสุชาติพร้อมกับทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ